สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์โทนี่สะท้อนกรรมนะครับ อาจารย์นำประทัด หนึ่งพัน นัด หนึ่งพัน เสียงนะครับ มาถวายแก้บนไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้อาจจะ จุดประทัดแก้บนแล้วก็จะมาทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้หลายๆคนได้รู้วิธีในเรื่องของการแก้บนไอ้ไข่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยและเราจุดธูปสามดอกบูชาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า หรือเขาเรียกว่าบูชาคุณพระรัตนตรัยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้จุดธูปหนึ่งดอกนะครับ เพื่อบูชาไอ้ไข่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขอเริ่มทำพิธีเป็นตัวอย่าง แต่ว่าจริงๆก็คือทำจริงนั่นแหละ เพราะวันนี้ตั้งตั้งใจมาแก้บนนะครับ แล้วก็ทำคลิปนี้เผยแพร่เป็นวิทยาทานด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีจามหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจามหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม สาธุสาธุสาธุขออำนาจดวงจิตของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชได้โปรดรับรู้วันนี้ข้าพเจ้านายพิรุณวัฒน์ชยมาศหรืออีกนามว่านาย อาจารย์โทนี่สะท้อนกรรม นำประทัด หนึ่งพัน เสียง หนึ่งพัน นัดนี้มา เพื่อแก้บนไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตามสัจจวาจาที่ได้ให้ไว้ จากการที่ได้บนบานไอ้ไข่ในครั้งก่อน และไอ้ไข่ให้ประสบความสำเร็จ วันนี้จึงนำประทัดทั้งพันเสียงพันดอกนี้มาถวาย ขอไอ้ไข่จงรับรู้ ขอไอ้ไข่จงรับการแก้บนอันนี้ ให้หมดให้หมดให้จบให้สิ้นให้เป็นโมฆะกัน ข้าพเจ้าให้แล้วตามสัจจวาจาที่ได้ให้ไว้กับไอ้ไข่ หลังจากนี้ไปขอให้ไอ้ไข่โปรดเมตตา ประทานความร่ำรวยความสุขความสำเร็จให้ข้าพเจ้า สืบไปด้วยเถิด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆสั้นๆของการ ไหว้นะครับ เพื่อที่จะ แก้บนไอ้ไข่นะครับ ไปละวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไปจุด ประทัด